คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น ถ้าจะให้พูดถึงวัดป่า หลายๆคนคงนึกถึงสถานที่ที่เงียบสงบ ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น เสียงนกร้องประสานกันกับเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเหมาะสำหรับการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และค้นหาความสงบในจิตใจ แต่เมื่อยามค่ำคืนย่างกายเข้ามา บรรยากาศเหล่านั้นอาจไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่จิตอ่อน โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดป่าแห่งหนึ่ง ตอนที่กลุ่มนักเรียนจะต้องเดินทางไปเข้าค่ายธรรมะ ซึ่งพวกเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ว่าการเข้าค่ายในครั้งนั้น จะสร้างประสบการณ์สุดพิศวงให้พวกเขาจำได้อย่างไม่มีวันลืม กับเรื่องที่มีชื่อว่า ค่ายวัดป่า ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณนาย ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่ประสบการณ์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณนายได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ หรือค่ายคุณธรรมของโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นที่วัดป่าในชนบท ที่ค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอ และกิจกรรมครั้งนั้นก็จะใช้เวลาทั้งหมด สามวันสองคืน โดยมีนักเรียนและคุณครูร่วมเดินทางไปด้วยกัน ในเช้าของวันเดินทาง ทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียนเพื่อเช็คชื่อ ก่อนที่จะขึ้นรถบัสแล้วมุ่งหน้าไปที่วัดป่าแห่งนั้น ซึ่งการเดินทางผ่านเส้นทางในชนบท มันก็ให้บรรยากาศที่แตกต่างจากถนนในตัวเมืองอย่างสิ้นเชิง และเมื่อรถบัสเคลื่อนตัวมาถึงบริเวณวัด ความรู้สึกแรกที่คุณนายสัมผัสได้ นั่นก็คือความเงียบสงบของสถานที่ บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้องหรือเสียงลมพัดที่แว่วมาเป็นระยะ หลังจากนักเรียนทุกคนลงจากรถ คุณครูก็ได้พานักเรียนไปยังศาลากลางวัด โดยคุณนายบอกว่าศาลาแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างเรียบง่าย ด้านล่างของศาลาจะเป็นพื้นปูนโล่งๆ เหมาะสำหรับเอาไว้ทำกิจกรรมเป็นอย่างมาก ส่วนด้านบนที่เป็นโครงสร้างไม้ ก็จะถูกจัดไว้เป็นที่พักสำหรับเด็กผู้ชาย ในขณะที่เด็กผู้หญิงจะถูกจัดให้นอนแยกอยู่ที่อีกศาลาหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างกัน เมื่อทุกคนเข้าไปในศาลาและจัดวางสัมภาระกันเรียบร้อย ทุกคนก็ลงมาเริ่มกิจกรรมแรกกันอยู่ที่ลานปูน โดยมีพระอาจารย์เป็นผู้นำสวดอาราธนาศีล แล้วให้ทุกคนที่มารวมค่าย เปลี่ยนจากการถือศีลห้ามาเป็นศีลแปด ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตในค่ายธรรมะ และพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสของวัด ก็กล่าวต้อนรับคณะครูและนักเรียนด้วยความเมตตา ซึ่งระหว่างการกล่าวต้อนรับ ท่านก็ได้เอ่ยประโยคหนึ่งที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่กลับตราตรึงใจคุณนายมาจนถึงทุกวันนี้ ว่าถ้าเราคิดดีทำดี เราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆในค่ายแห่งนี้ ในตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กจึงไม่ค่อยมีใครสนใจประโยคที่พระอาจารย์ท่านกล่าวให้ฟังนัก และหลังจากพิธีต้อนรับจบลง กิจกรรมต่างๆก็เริ่มต้นขึ้นตามลำดับ จนเวลาล่วงเลยไปถึงช่วงตอนเย็น พระอาจารย์ก็ได้พาเด็กนักเรียนเดินจงกรมชมธรรมชาติ ผ่านเส้นทางที่เดินลัดเลาะไปยังป่าท้ายวัด ที่มีลักษณะเป็นทางดินแคบๆ และสองข้างทางก็จะถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เมื่อทั้งหมดเดินไปถึงกลางป่า ทุกคนก็พบกับสระน้ำขนาดใหญ่ โดยรอบสระจะถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจี และสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคงจะหนีไม่พ้นรูปปั้น เกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ที่ตั้งเรียงรายกันตั้งแต่เหตุการณ์ประสูติ ตรัสรู้ ไปจนถึงปรินิพพาน ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเงียบสงบนะครับ แต่ขณะเดียวกันมันก็แฝงไปด้วยความลึกลับบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เส้นทางดังกล่าวจบลงที่บริเวณเจดีย์ท้ายวัด ที่ภายในนั้นจะมีลูกนิมิตทรงกลมถูกปิดทองเอาไว้อย่างงดงาม ก่อนที่พระอาจารย์จะนำผู้ออกค่ายทุกคนเข้าไปกราบไหว้ แล้วเมื่อเสร็จพิธีทุกคนก็เดินออกมา แต่สิ่งที่คุณนายเหลือบไปเห็นเป็นสิ่งแรกในตอนนั้น ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากเจดีย์กลับทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป เมื่อจุดนั้นมีเมรุเผาศพตั้งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ และตอนนั้นก็คล้ายกับว่าทุกสายตาจะจดจ้องไปที่เมรุเผาศพ เมื่อกิจกรรมในวันแรกจบลง ทุกคนก็พากันเดินกลับมาที่ศาลาที่พัก แล้วพระอาจารย์ก็ให้เวลาเด็กๆ แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว คุณนายกับเพื่อนๆอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน จึงวางแผนกันว่าจะรอให้ดึกกว่านี้ แล้วค่อยยกโขยงกันไปอาบน้ำทีเดียว เพราะตอนนี้ห้องน้ำน่าจะกำลังวุ่นวาย แต่หารู้ไม่ว่าการตัดสินใจดังกล่าว จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิด เวลาล่วงผ่านเลยไปจนเข้าสู่ช่วงสามทุ่มกว่าพอกลุ่มของคุณนายเห็นเพื่อนๆทยอยเดินขึ้นมานอนกันบนศาลาพวกเขาก็เดินสวนเพื่อนๆเพื่อลงไปยังห้องน้ำและจะได้อาบน้ำกันอย่างสบายใจโดยไม่ต้องรอคิวโดยคุณนายบอกว่าห้องน้ำของวัดแห่งนี้จะถูกสร้างขึ้นมาอย่างเรียบง่ายตามวิถีของชนบท ตัวห้องน้ำถูกก่อขึ้นจากอิฐที่ไม่ได้ฉาบปูนประตูถูกปิดด้วยสังกะสีเก่าๆที่เวลาเปิดปิดจะมีเสียงดังไฟส่องสว่างมีเพียงหลอดตะเกียบที่ริบหรี่และห้องน้ำทั้งหมดก็จะมีประมาณ ห้าถึงหก ห้องซึ่งในเวลานั้นมันก็ว่างอยู่ทุกห้องตามที่คาดเอาไว้เลยนะครับ ทุกคนแยกย้ายกันไปเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำจนเสียงขันตักน้ำดังโครมครามไปทั่วบริเวณแต่ขณะที่กำลังอาบน้ำกันเพลินๆจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังปึ้งปังขึ้นมาจนทำเอาทุกคนหยุดการเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้บีซึ่งอาบน้ำอยู่ที่ห้องข้างๆด้านขวาของคุณนายก็เป็นคนแรกที่ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่าใครอะมึงเล่นอะไรกันเนี่ย แต่วินาทีนั้นทุกคนในห้องน้ำก็ยังคงเงียบปากและไม่มีเสียงตอบกลับมาจากใครสักคน ก่อนที่ทั้งหมดจะเริ่มอาบน้ำกันต่อ หลังจากที่อาบน้ำกันไปต่อได้ไม่กี่นาทีเสียงเคาะประตูแบบเดิมมันก็ดังขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้ดูเหมือนกับว่าผู้เคาะจะลงน้ำหนักมากกว่าเดิมทางไอ้บีจึงตะโกนด้วยน้ำเสียงโมโหว่าเอานะเอานะ ถ้าพวกมึงยังไม่หยุดกูจะออกไปไล่ตบหัวพวกมึงทีละคนเลยก่อนที่เสียงของเจ้าเติ้ลซึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำฝั่งซ้ายมือของคุณนายจะตะโกนข้ามฟากมาด้วยความสงสัยว่าไอ้บีมึงคุยอยู่กับใครวะ ประโยคดังกล่าวของเติ้ลทำให้ไอ้บีถึงกับชะงักก่อนที่จะร้องตอบกลับมาด้วยความไม่พอใจว่ากูก็พูดกับพวกมึงอยู่นี่ไงอาบน้ำเสร็จแล้วแกล้งกูอยู่ใช่ไหมซึ่งหลังจากที่บีพูดมาอย่างนั้นเพื่อนแต่ละคนที่อยู่ในห้องน้ำก็เงียบนะครับจนบรรยากาศรอบตัวเย็นวูบลงอย่างน่าประหลาด แล้วทั้งหมดก็ตะโกนตอบบีไปว่าทุกคนยังอาบน้ำไม่เสร็จ แล้วก็ยังอยู่กันในห้องน้ำโดยตลอดไม่มีใครออกไปข้างนอกเลยสักคน บรรยากาศในตอนนั้นเงียบลงจนรู้สึกอึดอัด ทุกคนเร่งรีบในการอาบน้ำให้เสร็จโดยไม่พูดอะไรกันต่อ แต่ขณะที่ก้มหน้าก้มตาอาบน้ำกันอยู่นั้นจู่ๆเสียงหมาวัดก็หอนขึ้นมาอย่างน่าฉงนโดยเสียงที่ได้ยินมันเริ่มดังมาจากท้ายวัด แล้วหมามันก็ค่อยๆหอนรับกันต่อมาจนถึงบริเวณห้องน้ำพวกคุณนายจึงรีบอาบน้ำใส่เสื้อผ้าแล้วพากันสาวเท้ากลับมายังศาลาโดยไม่พูดอะไรกันเลยสักคำเมื่อทั้งหมดกลับขึ้นมาบนศาลาพัดลมเพดานเก่าๆที่หมุนเหมือนไม่มีแรงก็ทำให้พวกคุณนายรู้สึกร้อนอบอ้าวนั่นจึงทำให้พวกเขาพากันเปิดหน้าต่างเพื่อหวังที่จะให้ลมข้างนอกพัดผ่านเข้ามาซึ่งกลุ่มของคุณนายทั้งห้าคนก็จะนอนเรียงกันนะครับและความเหนื่อยล้าจากกิจกรรมมันก็ทำให้ทุกคนค่อยๆผล็อยหลับไป คุณนายบอกว่าในช่วงที่เขากึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ดีๆจมูกของเขาก็พลันได้กลิ่นบางอย่างที่ลอยโชยมาจากทางหน้าต่างที่เปิดเอาไว้ โดยกลิ่นที่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นสาบแปลกๆจนชวนให้นึกถึงกลิ่นซากสัตว์ที่ตายในที่อับแต่คุณนายก็พยายามสลัดเอาความคิดนั่นออกจากหัวจนกระทั่งนอนดมอยู่อย่างนั้นได้สักพักความรุนแรงของกลิ่นเหม็นมันก็ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะหันไปถามไอ้บีที่นอนอยู่ข้างกันว่าบีบีมึงได้กลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนกูไหมวะ ในตอนนั้นบีมันก็ตอบกลับมาเบาๆนะครับเหมือนกับพยายามกลบความกังวลว่าเออกูก็ได้กลิ่นเหมือนมึงนั่นแหละ ทางคุณนายที่ยังไม่หายสงสัยจึงหันไปถามเจ้าเติ้ลที่นอนอยู่อีกฝั่งว่าเติ้ลนั้นได้กลิ่นแปลกๆเหมือนตัวเองหรือเปล่าซึ่งคำตอบที่ได้รับจากเติ้ลก็ไม่ต่างไปจากไอ้บีนะครับ และเมื่อทุกคนยืนยันตรงกันว่าได้กลิ่นเหมือนกันหมดคุณนายจึงคิดปลอบใจตัวเองว่าคงไม่มีอะไรหรอกก่อนที่จะหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าทั้งๆที่กลิ่นเหม็นมันก็ยังลอยอบอวลอยู่ในพื้นที่ศาลาและตอนนั้นคุณนายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลับไปนานแค่ไหนจนกระทั่งตัวเองถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังตึงตังขึ้นมาจากทางปลายเท้าลักษณะคล้ายกับมีคนกำลังค้นหาสิ่งของคุณนายจึงคิดว่าจะเป็นไอ้บีหรือไอ้เติ้ลที่ลุกออกไปนั่งกินขนมข้างนอกแต่พอเงี่ยหูฟังอยู่สักพักใหญ่ๆเสียงที่ได้ยินมันก็ยังดังแบบเดิมอยู่ไม่หยุดจนคุณนายเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจ ก่อนที่จะค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วมองไปยังปลายเท้าของตนเอง บรรยากาศบนศาลาในตอนนั้นมืดสลัวมีเพียงแสงจันทร์จางๆที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้พอมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างรางๆแต่เมื่อสายตาของคุณนายเริ่มปรับจนชินกับความมืดเขาดันเหลือบไปเห็นร่างของคนเป็นเงาดำๆขนาดใหญ่กำลังนั่งยองๆอยู่ตรงโคนเสาของศาลาและร่างที่เขาเห็นก็กำลังใช้มือคุ้ยเขี่ยบางอย่างอย่างเอาเป็นเอาตายซึ่งรูปร่างโดยรวมของมันก็ไม่น่าจะใช่เพื่อนในกลุ่ม ขณะที่คุณนายยังจ้องมองร่างปริศนาด้วยความสงสัยอยู่ดีๆมันก็หยุดการเคลื่อนไหวลงทันทีราวกับว่ามันรู้ตัวว่ามีสายตากำลังจับจ้องมันอยู่ก่อนที่มันจะค่อยๆหันหน้ามาทางคุณนายเผยให้เห็นดวงตาสีแดงก่ำที่ส่องประกายอยู่ในความมืดจนคุณนายขนลุกและหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ร่างปริศนานั่นค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นพร้อมกับความกลัวที่ทวีความรุนแรงขึ้นเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นคุณนายก็ยังจ้องมองอยู่ว่ามันเป็นใครและท้ายที่สุดเขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความกลัวก่อนที่จะดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวจนมิด แล้วหลับตาปีพร้อมกับท่องพุทโธพุทโธซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในใจโดยหวังว่ามันจะช่วยปกป้องเขาจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนที่เขาจะผล็อยหลับไปอย่างไม่รู้ตัว ในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นคุณนายก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหวาดกลัวของเมื่อคืนและหลังจากที่ทุกคนทำกิจกรรมตามตารางเรียบร้อยคุณนายก็อดไม่ได้ที่จะถามกับเจ้าเติ้ลเพื่อนสนิทว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามันเห็นอะไรหรือเปล่าแต่เติ้ลมันก็บอกแค่ว่ามันไม่เห็นอะไรทางคุณนายจึงไม่อยากเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนๆฟังเนื่องจากเขาเกรงว่าจะทำให้เพื่อนกลัวไปด้วยก่อนที่จู่ๆเติ้ลมันจะเอ่ยขึ้นมาเองว่า เมื่อคืนกูเจออย่างหนึ่งว่ะแต่กูไม่อยากเล่าให้มึงฟังตอนนี้ให้จบค่ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟังซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็ทำให้คุณนายรู้สึกสงสัยอยู่ไม่น้อยนะครับ กิจกรรมในวันนั้นดำเนินไปจนถึงช่วงเย็นนักเรียนทุกคนก็วนกลับไปเดินจงกรมกันอีกครั้งก่อนที่จะกลับมายังศาลาซึ่งเป็นที่พัก แล้วพระอาจารย์ก็ปล่อยให้เด็กๆไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่า ซึ่งคราวนี้กลุ่มของคุณนายห้าคนก็ไม่รอช้านะครับ ต่างพากันวิ่งไปที่ห้องน้ำทันทีเพราะทุกคนรู้ดีว่าคืนก่อนเจออะไรกันมา และหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ พวกเขาก็ต้องไปร่วมกิจกรรมในช่วงเวลากลางคืนกว่าจะได้เข้าไปนอนก็ปาเข้าไปห้าทุ่มกว่าๆเมื่อนักเรียนทุกคนขึ้นมายังศาลาแต่ละคนต่างก็ล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าเหลือแต่เพียงกลุ่มของคุณนายห้าคนที่ยังไม่หลับ พวกเขาจึงตัดสินใจแอบลุกมานั่งคุยกันตามประสาเด็กๆจนกระทั่งพระอาจารย์ขึ้นมาตรวจศาลาเมื่อยังเห็นว่าเด็กทั้งห้ายังไม่พากันนอนพระอาจารย์ก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าอ้าวยังไม่นอนกันใช่ไหมมาเลยมาเลยถ้าพวกเธอยังไม่ง่วงกันตามพระอาจารย์มาเดี๋ยวนี้ พระอาจารย์เดินนำหน้าเด็กทั้งห้าลงมาจากศาลาพร้อมกับคุณครูที่ปรึกษาอีกหนึ่งคนที่ในมือมีเพียงไฟฉายหนึ่งกระบอก แล้วพวกคุณนายก็ถูกนำทางเดินลัดเลาะไปยังท้ายวัด ผ่านความมืดและต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมรอบข้างก่อนที่ไม่นานพวกเขาจะเดินมาถึงหน้าเมรุเผาศพ แล้วพระอาจารย์ท่านก็ให้ทั้งห้าคนนั่งเรียงหน้ากระดานหันหลังให้กับเมรุพร้อมกับบอกให้พวกเขาหลับตาทำสมาธิ ส่วนคุณครูกับพระอาจารย์จะถอยออกไปยืนอยู่ใต้ร่มไม้ห่างออกไปไม่ไกลเหมือนตั้งใจจะปล่อยให้เด็กๆเผชิญกับสถานการณ์ตรงหน้ากันเอาเอง ในความเงียบสงัดขณะนั่งสมาธิ คุณนายก็พยายามทำจิตใจให้สงบนะครับแต่ไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมา โดยเสียงดังกล่าวจะคล้ายกับว่ามีอะไรหนักๆตกลงไปในน้ำจนดังสนั่นแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นมามองแล้วสักพักเสียงใหม่มันก็ดังขึ้นมาแทรกเป็นเสียงคล้ายกับคนสำลักอะไรบางอย่างอยู่ในลำคอก่อนที่มันจะค่อยๆดังขึ้นมาใกล้เรื่อยๆจากทุกทิศทุกทางจนดูเหมือนกับว่าเจ้าของเสียงยืนล้อมรอบคุณนายกับเพื่อนๆอยู่ วินาทีนั้นคุณนายก็ลืมตาไปมองรอบตัวนะครับก่อนที่จะพบว่าพระอาจารย์กับคุณครูยังคงยืนอยู่ที่เดิมและในช่วงที่เขาลืมตาขึ้นมามองเสียงไอปริศนามันก็เงียบหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น พระอาจารย์ที่สังเกตเห็นว่าคุณนายลืมตาอยู่จึงเดินเข้ามาหาพร้อมกับเอ่ยว่าไปกันเถอะคืนนี้พอแค่นี้ล่ะกลับไปนอนกันได้แล้ว พวกคุณนายพากันกลับขึ้นมาบนศาลากันเงียบๆก่อนที่จะพากันเข้านอนอย่างว่าง่ายจนกระทั่งคุณนายสะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึกเพราะได้ยินเสียงไอที่ดังลั่นอยู่ในความมืดโดยตัวเขาเองก็คิดว่าเป็นเสียงจากไอ้บีที่นอนอยู่ข้างๆแต่เมื่อหันไปมองกลับพบว่าไอ้บีนอนเบิกตากว้างแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือขยับตัวใดๆพอคุณนายหันไปมองทางเจ้าเติ้ลที่นอนอยู่อีกฝั่งก็พบว่าเติ้ลอยู่ในอาการเดียวกันกับเจ้าบีนั่นก็คือนอนตาค้างและมองตรงไปยังคานศาลา วินาทีนั้นคุณนายก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมองตามสายตาของเพื่อนนะครับ และสิ่งที่เห็นก็ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นเมื่อบนคานไม้ของศาลาที่พักมีชายร่างใหญ่ตัวสีดำสนิทกำลังนั่งยองๆอยู่พร้อมกับใช้ดวงตาสีแดงจ้องมองลงมาอย่างไม่วางตาขณะเดียวกันชายคนนั้นก็ไออยู่อย่างต่อเนื่องก่อนที่เสียงคุ้ยหาของเหมือนกับคืนแรกจะดึงสายตาของคุณนายไปยังปลายเท้าแล้วเขาก็พบเข้ากับร่างปริศนาสีดำกำลังทำท่าคุ้ยหาของอยู่บริเวณโคนเสาของศาลาต้นเดิม ด้วยความกลัวที่มีอยู่เต็มอกคุณนายจึงตะโกนโหวกเวกโวยวายเสียงดังลั่นศาลาแล้วเสียงของเขาก็ทำให้ทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันทีไฟทุกดวงในศาลาถูกเปิดขึ้นอย่างรวดเร็วเสียงฝีเท้าของคุณครูกับพระอาจารย์ดังมาจากทางบันไดพอทั้งสองคนมาถึงก็ถามเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้นคุณนายที่ยังคงตกอยู่ในอาการช็อกก็หันไปมองเพื่อนอีกสี่คนที่นอนอยู่ข้างกันก่อนที่จะพบว่าทุกคนอยู่ในท่าเดียวกันหมดนั่นก็คือนอนตาค้างราวกับถูกดูดวิญญาณออกจากร่างดวงตาเบิกโพลงไม่มีปฏิกิริยาต่อสิ่งรอบตัว วินาทีนั้นพระอาจารย์ก็รีบเข้าไปดูอาการของเพื่อนทั้งสี่คนนะครับ ก่อนที่จะสั่งให้คุณครูช่วยอุ้มพวกเขาลงไปที่กุฏิของพระอาจารย์ส่วนคุณนายในตอนนั้นก็เดินตามลงไปด้วยความงุนงงพร้อมกับถามพระอาจารย์เบาๆว่าเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเพื่อนของผมถึงเป็นแบบนี้แต่ตอนนั้นพระอาจารย์กลับไม่ได้พูดอะไรให้ฟังเลยสักคำในคืนนั้นคุณนายก็ถูกส่งให้ไปนอนอยู่อีกกุฏิหนึ่งส่วนเพื่อนทั้งสี่คนก็ถูกพระอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิด พอรุ่งเช้าของวันที่สามซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเข้าค่ายธรรมะทุกคนก็ตื่นขึ้นมาทำพิธีคืนศีลแปดกลับมาเป็นศีลห้าก่อนที่จะทำกิจกรรมอำลาวัด โดยเด็กๆทุกคนก็ทยอยเข้าไปกราบลาพระอาจารย์และกล่าวขอบคุณบรรดาแม่ครัวกับชาวบ้านที่เข้ามาช่วยกันเตรียมอาหารตลอดทั้งค่าย ในจังหวะที่คุณนายกำลังกล่าวขอบคุณแม่ครัวท่านหนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดที่กลุ่มของพวกเขาได้พบเจอให้แม่ครัวคนนั้นฟังไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะประตูห้องน้ำปริศนาในคืนแรกเงาดำที่นั่งคุยบางอย่างอยู่ตรงโคนเสาศาลารวมไปถึงชายร่างใหญ่ที่นั่งยองๆอยู่บนคานไม้ของศาลา ซึ่งหลังจากที่แม่ครัวกับชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่แม่ครัวจะพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าร่างสีดำที่คุ้ยบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่โคนเสาตอนที่ไอ้หนุ่มขึ้นไปเก็บกระเป๋าให้สังเกตดูที่เสานะมันจะมีรูปติดอยู่แล้วตอนที่ขึ้นไปเก็บของคุณนายก็เห็นว่ามันมีรูปติดอยู่จริงๆนะครับโดยรูปดังกล่าวจะเป็นรูปของชายสูงอายุที่มีลักษณะเหมือนกับรูปหน้าศพแล้วก็มีข้อความเขียนกำกับเอาไว้ข้างล่างว่าผู้อุปถัมภ์วัด แม่ครัวท่านนั้นบอกว่าตอนที่กลุ่มของคุณนายนอนอาจจะเอาเท้าไปชี้ที่เสานั่นหรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นอย่างที่แม่ครัวเขาเดามาจริงๆนะครับเพราะสองคืนที่ผ่านมาพวกคุณนายก็นอนขวางขื่อแล้วเอาเท้าชี้ไปยังรูปนั่นจริงๆส่วนเสียงของตกน้ำที่ดังให้ได้ยินอยู่ท้ายวัดแม่ครัวบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณของคุณลุงท่านหนึ่งที่ชอบแอบไปตกปลาอยู่ที่บริเวณท้ายวัด และในวันที่เกิดเรื่องพอพระมาเห็นลุงแกก็ตกใจเลยกระโดดลงไปในน้ำแต่ลุงดันลืมไปว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยเสียชีวิตทางวัดจึงช่วยกันงมศพขึ้นมาแล้วเอาไปไว้บริเวณที่พวกคุณนายนั่งสมาธิกัน หลังจากจบค่ายธรรมะทุกคนก็ขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางกลับโรงเรียนบรรยากาศบนรถเต็มไปด้วยความเงียบหลายคนยังคงเหนื่อยล้าจากกิจกรรม แต่สำหรับคุณนายเองเขาก็ยังคงสงสัยและค้างคาใจอยู่นะครับจึงตัดสินใจเดินไปหาไอ้เติ้ลที่นั่งอยู่เบาะหลังแล้วถามถึงสิ่งที่เติ้ลยังไม่ได้เล่าให้เขาฟัง ในตอนนั้นเติ้ลมันก็หันมามองหน้าคุณนายด้วยสีหน้าหนักใจก่อนที่จะเริ่มเล่าให้ฟังว่า มึงจำคืนที่เราได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้ามาในศาลาได้ไหมวะตอนนั้นกูก็สงสัยว่ามันคืออะไรก็เลยลืมตาขึ้นมามองดูแล้วก็มองไปยังหน้าต่างแล้วกูก็เห็นเปรตตัวใหญ่มากๆมันชะโงกหน้าเข้ามาในศาลาที่เราพักกันอยู่ส่วนไอ้กลิ่นเหม็นเน่าที่พวกเราคิดว่ามาจากซากอะไรตายกูคิดว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นจากเปรตตนนั้นก็เป็นได้และนั่นก็คือเรื่องราวที่คุณนายกับเพื่อนๆได้ประสบพบเจอในค่ายธรรมะที่วัดป่าแห่งนี้ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณนายจบ มันก็ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปในสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะตัวผมเองก็เคยไปเข้าค่ายธรรมะเช่นกันแต่ต้องยอมรับเลยว่าในตอนนั้นตนเองไม่ได้ตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมเลยสักนิด พอมาคิดดูแล้วก็รู้สึกเสียดายโอกาสสุดๆนอกจากนี้คำสอนของพระอาจารย์ภายในเรื่องที่ว่าถ้าเราคิดดีทำดีเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆส่วนตัวผมเองก็มองว่าคำคำนี้มันสอนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของการทำความดีแล้วก็บอกให้เรามีสติในทุกๆการกระทำแล้วไม่ทราบว่าชาวเล่าไปหลอนไปท่านอื่นๆล่ะครับ ฟังจบแล้วได้แง่คิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ